สวัสดีครับ ผมอาร์ตท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ BMW G22 นะฮะ จัดชุดท่อ Euro Art Exhaust แบบ BSi ไม่ขาดนะจ๊ะ คันนี้ custom ท่อ full ดัด 3 นิ้ว CNC ไร้รอยคอดนะฮะ อากาศ flow สุดๆ สแตนเลสหนา 1.5 มิลนะฮะ ด้วยความหนานี้ทนทาน เกรด 304 พบกับหม้อ Euro Art Exhaust ระบบ twin valve ระบบปั๊มลม custom พิเศษด้วยปลายคันนี้เป็น Milltek นะครับ ไม่เหมือนใครค่อนข้างหล่อ จัด fitting ได้ลงตัวนะฮะในเรื่องระบบท่อไอเสีย เสียงโหดนะฮะ เปิดเนี่ย เน้นสปอร์ต อัตราเร่งดีเสียงสปอร์ตนะฮะ ส่วน off valve เงียบครับใช้งานได้ปกติ ใครสนใจอยากได้แบบนี้ใน G22 ไม่ต้องกลัว BSi ขาดมาอาร์ทอซิงครับ ขอบคุณครับ